แบบหน้าสดๆเลยนะคะ <laughs> อยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ บ้านเกิดสกลนครนะคะ บ้านยาย บ้านคุณแม่นะคะ บ้านคุณแม่ ตอนนี้ก็8โมงแล้ว นะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันนะคะ เรื่องความสุข อยู่กับเราทุกขณะนะคะ พอดี ช่วงแต่เช้าใช่ไหม ปริตาจะต้องตื่นเพื่อมานั่งสมาธิประมาณตี โอ้ พี่สาวมาแล้ว ประมาณตีสี่ ตีสี่ครึ่ง จะตื่นขึ้นมานั่งสมาธิแล้วก็มาเขียนขอบคุณชีวิตประจำวันนะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำเพราะว่า พี่สาวมาแล้ว ลืมเอาสมุดมา ลืมเอาสมุดเขียนขอบคุณมา แต่ปริตาก็เลยคิดว่า สิ่งไหนเนาะ หน้าก็ไม่ได้แต่ง หรืออะไรก็คิดตั้งนานอยู่นะว่าเราจะทำยังไงดี หรือว่าเราจะแต่งหน้าก่อนเพื่อออกมาให้มันดูดีนะคะ หรือ แล้วก็เรื่องของสมุดเขียนคำขอบคุณเนี่ย มันจะต้องเอาเขียนเล่มไหนก็ได้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ปริตาก็เลยตัดสินใจว่าคำขอบคุณน่ะ เราไม่ต้องเขียนอย่างเดียวก็ได้ เราเขียนในใจก็ได้โดยการออกมาเป็นคำพูด นะคะ ก็เลย ขอบคุณตั้งแต่เช้าและตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะคะ ก็เลย แล้วทีนี้ หลานไปไหนมา
ทำโคนครับ
อ๋อ แล้วก็เลยทำให้แบบว่า หน้าสดก็สดเถอะ หน้าสดก็ดูดี มันเอาความเฟรช เอาความแบบสดชื่นนะคะ ไม่ได้แบบว่าแต่งหน้า มัน <laughs> ธรรมชาติมากเลยเนาะ <laughs> ธรรมชาติ ชีวิตก็ธรรมชาติเดี๋ยวนะ บ้านหลังคาสังกะสีนะ เป็นชีวิตต่างจังหวัดนะคะ ปริตาชอบมาก คือมันไม่วุ่นวายนะคะ ความรู้สึกว่าไม่วุ่นวาย มันทำให้ใจเราสงบขึ้น ทำให้ใจเราเป็นสุขขึ้นนะคะ เมื่อเช้า ชีวิตอาหารบ้านๆ ใครกินเป็นบ้างไม่รู้ หนังวัว หนังวัวถุงละ20คุณป้าขาย7ถุงร้อย <laughs> ขายให้ ชอบมากเลยนะคะ แต่ก็ต้องกินของพวกดองของหมักน้อยลงนะ <laughs> ไม่ได้กินเยอะๆ นานๆทีกินเนาะ โอเค ปริตาก็เลยมาแบ่งปันนะคะ มาแบ่งปันความสดชื่น บรรยากาศความเงียบสงบของต่างจังหวัดของบ้านนอก บ้านนอก ทุกสิ่งที่เรามีเราใช้ให้เกิดคุณค่า แท็บเล็ต ปริตาก็โอเค ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ปริตาก็เลยบันทึกวิดีโอนะคะ บันทึกวิดีโอไว้นะคะ แล้วก็จะได้ไปแบ่งปัน น่าจะลงกรุงเทพวันจันทร์วันอังคาร น่าจะได้ทำเป็นคลิปวิดีโอ สู่เพื่อนๆนะคะ แบ่งปันสู่เพื่อนๆ แล้วก็ สิ่งต่างๆที่เราทำปริตาว่าเรา ทำด้วยใจนะคะทำด้วยใจเป็นสุขอะทุกสิ่งทุกอย่างมันส่งต่อพลังงานดีๆนะคะไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าสวยๆในความคิดของเรานะคะ แต่บางครั้งถ้าเรามีโอกาสเราทำได้นะคะเมื่อเราทำได้เราก็อยู่อย่างที่เป็นว่าสวยบ้างนะคะแต่ถ้าเมื่อแบบมันไม่จำเป็นที่จะต้องสวยตลอดเวลาเราก็สามารถออก ต่อหน้ากล้องได้นะคะแต่แค่คือเนื้อหาสิ่งที่เราจะสื่อออกมาให้กับเพื่อนๆน่ะคืออะไรคือความเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า เพราะสร้างสรรค์ตัวเองด้วยตนเองนะคะโอ้ยน้ำลาย <laughs> นะคะสร้างสรรค์ตัวเองด้วยตนเองสิ่งไหนที่แบบเราทำให้ตัวเองมีความสุขโดยที่แบบว่าไม่ขาดต้องแต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวก็มันแต่งหน้าทั้งวันมันอยู่ต่างจังหวัดอะมันจะไปแต่งไปทำอะไรใช่ไหมคะไม่ได้ไปที่ทำงานหรือว่าไม่ได้ไปเป็นแบบนั้นคือเราแค่ทาครีมแล้วก็ ครีมกันแดดเฉยๆนะคะ ก็ นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ปริตากล้านะคะ <laughs> กล้าภูมิใจตัวเองนะเนี่ยกล้าที่จะออกมา บันทึกคลิปวิดีโอทั้งที่หน้าสดนะคะ หน้าสดนะอาจจะมีกระมีอะไรบ้างก็ธรรมดานะคะธรรมดาเป็นธรรมดาเราไม่ ปกติกับไม่อะไรอะนะ ไม่ได้สวย ทุกครั้งที่ออกหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งคลิปแรกๆดูได้เลย ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะแต่เราอาศัยที่บอกการทำต่อเนื่องการที่เราต้องการที่จะแบ่งปันกับเพื่อนๆว่าสิ่งไหนที่แบบว่าเราทำได้ทำไปนะคะสิ่งไหนที่ไม่ต้อง สวยทุกครั้งแต่ถ้ามีโอกาสสวยเราก็อยากสวยเนาะเพราะว่ามันสวยมันสดชื่นแต่อันนี้บรรยากาศต่างจังหวัดมันสดชื่นอยู่แล้วไปในตัวอยู่แล้วความสุขบรรยากาศเสียงนกเสียงเป็ดเสียงไก่ร้องเสียงหมาแมวเดินแถวเนี้ย ชาวบ้านก็จะตื่นแต่เช้าแม่พี่สาวพี่เขยเนี่ยก็ตื่นแต่เช้ามากตี 4 ตี 5เขาก็ตื่นกันแล้วเนาะ ทำให้เราแบบ มีบรรยากาศความเป็นบ้านนอกที่แบบ สดชื่น แบบทุกคนตื่นแต่เช้าไม่ต้อง รถติดไม่ต้องมีบรรยากาศที่แบบว่าต้องเร่งรีบนะคะต้องเร่งรีบอะไรมากมายนะคะทำให้เรามันใจมันสงบขึ้นใจมันมีความสุขมากขึ้นประมาณนั้นนะคะ <laughs> โอเคแบ่งปันบรรยากาศนะคะ บ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะหน้าสดก็สดชื่นดีนะคะขอบคุณค่ะ